สวัสดีครับ ผม Shidou Tetsuya อายุ 16 ปี ผมตรวจเป็นโรคร้ายครับ โรคร้ายที่ไม่สามารถรักษาได้ โรคร้ายที่ผมเองก็ไม่รู้เป็นตอนไหน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
คนไข้เป็นโรคกลัวผู้ชายขั้นรุนแรงเลยนะครับเนี่ย
แล้วถ้าหมอว่าอย่างนั้นทำไมผมถึงคุยกับหมอได้ล่ะครับ
อ๋อพอดีเราหล่อเหมือนกันน่ะทำใจหน่อยนะ มีเรื่องอะไรให้ช็อกบ้างหรือเปล่าช่วงนี้
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับหมอ วันนั้นผมก็จะไปโรงเรียนตามปกติ แล้วผมก็เดินไปตามซอยเปลี่ยว ผมก็ไปเจอกับ นี่น้องสาวมาทำอะไรตรงนี้ล่ะครับ แถวนี้มันอันตรายนะ ให้ผมเดินไปส่งไหม นี่ได้ยินไหมครับ นี่ได้ยินไหมครับ
ว่าไงครับ
นี่ทำไมเสียงเธอดูแปลกๆล่ะ
ใช่แล้ว คุณคิดผิด ผมน่ะ ชายแท้
เอ๊ะ ไอ้หมอนี่เป็นผู้ชายหรอกเหรอ ชีวิตฉันนี่มันอะไรวะเนี่ย เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับหมอ คือมันยังมีอีกเรื่องนึงอ่ะ นี่เกร ถ้าฉันต่อยชนะนายน้องสาวนายต้องเป็นของฉันนะ จำเอาไว้ด้วยล่ะ
จีบน้องสาวฉันแล้ว ยังเสอมาท้าฉันต่อยอีกเหรอ นี่นายอยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่สนแล้วโว้ย
แกมันก็ได้แค่นั้นแหละ ไม่ต้องมายุ่งกับน้องสาวฉันอีก
นั่นนะครับหมอ เอาเถอะครับ Shidou Tetsuya คนนี้ ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่อยากจะพูดมากไปกว่านี้แล้วล่ะ ให้ภาพมันเล่าเลยนะ แต่ตอนนี้ผมคงจะต้องไปทำตามฝันที่อยากเป็นนักแสดงมืออาชีพแล้วล่ะ ไว้เจอกันนะครับทุกคน